สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพังประกายแก้วนะคะ ก็นะคะพามาดูการทำงานนะคะกันอีกวันนะคะที่บ้านทางน้องฝ้ายนะคะ ก็มาพ่อควานมาร่วมแรงร่วมใจกันเหมือนเดิมนะคะ ก็เจออุปสรรคอีกแล้วนะคะฝนตกทำงานกันกลางสายฝนอีกแล้วนะคะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ เมื่อเมื่อเช้าครึ้มๆแล้วก็แดดออกแล้วก็ฝนตกนะคะ คาดการไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะลงเสากันอีกนะคะยังลงเสาไม่เสร็จนะคะ งานวันนี้ก็น่าจะลงเสากันให้เสร็จนะคะ ฝนตกแดดออกพ่อควานไม่เคยหวั่นไหวไหวหวั่นเลยนะคะ สู้ เพื่อที่จะให้งานเสร็จนะคะ ก็มาพบกับบรรยากาศกันเลยนะคะ ดูควานชิด ปีนขึ้นไปปิดเอ่อเสาไว้เนาะ กลัวฝนนะคะ และจะทำให้เสาเกิดสนิมนะคะ ก็จะมีพ่อควานตาก้อนทองนะคะ อาทิตย์นะคะ ช่างอิมพ่อควานลอยบัวพ่อควานยายเอื้องคำนะคะ แล้วก็ควานต้น หกบ้านเหมือนเดิมนะคะ มาช่วยกันวันนี้นะคะ เพื่อน้องช้างนะคะ ดูพี่ฝ้ายก็ยังอยู่ในบ้านนะคะ วันนี้พี่ฝ้ายไม่ได้เข้าป่า พี่ฝ้ายดูช่างนะคะ วันนี้ ทางนู้นก็นะคะควานต้น กำลังขึ้นปิดเสานะคะฝนตกหนักแล้วนะคะเสียงไม้ควาดก็เปลี่ยนแล้วนะคะ ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะสภาพร่างกายก็นะคะ ไปตามอากาศ แฉะหมดเลยนะคะ ตอนนี้พ่อควาน ขึ้นปิดเสากันนะคะฝนมาแบบไม่รู้ตัวเลย เพราะว่าวันนี้อากาศครึ้มนะคะ อยู่ดีๆก็ตกมาเลยนะคะ ก็ยังเหลือลงเสาอีก สองต้นนะคะ ไปจะถึงนู้นนะคะ ตรงนู้น อากาศหนาว เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกท่านเลยนะคะ อันนี้ก็กำลังเริ่มนะคะกันสาดบ้านน้องฝ้ายนะคะ เพื่อจะไม่ให้ฝนสาดน้องช้างเนาะนะคะ วันนี้ก็ฝนนะคะ ทดลองความแกร่งของร่างกายพ่อควานกันอีกแล้วนะคะ ยิ่งหนักเข้ามาเรื่อยๆนะคะ สู้กันเต็มที่นะคะ ทีมพ่อควานช้างน้องวิภูเรานะคะ ควานชิดจะเอ่อเป็นคนที่ตัวเล็กที่สุดนะคะพ่อควานด้านล่างก็จะช่วยกันถือ ควานชิดก็จะปีนนะเป็นคนปีนขึ้นไปนะคะ หน่วยกล้าตายนะคะควานชิด <laughs> หน่วยกล้าตาย ทุกงาน เพราะว่าเขาตัวเล็กที่สุดในทีมนะคะ ตอนนี้ช่างใหญ่กำลังคิดหนักเลยนะคะ จะเริ่มกันต่อยังไงดีฝนมา ก็เปียกแฉะหมดเลยนะคะพื้น จะทำยังไงต่อดีนะคะ ก็ฝากทุกท่านให้กำลังใจทีมพ่อควานได้นะคะ กดไลค์กดแชร์ติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับ อ่าหยุดแล้วนะคะ เริ่มหยุดแล้วแต่ก็ยังโปรยๆอยู่เนาะนะคะ ก็ คลิปนี้ก็ขออนุญาตปิดไว้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ